WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA นะคะ ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ ชวนมาคุยเรื่องการใช้แรงทำเงินกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเฟิร์นว่าชีวิตพวกเราทุกคนเนี่ยให้เงินทำงานเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ว่า 70-80% หลักของรายได้ก็น่าจะมาจากการใช้แรงทำเงิน เฟิร์นเองก็เช่นกันนะคะเฟิร์นมี wealth มีความมั่งคั่งทุกวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะว่าเราเนี่ยใช้แรงทำเงินเยอะพอสมควรนะคะ ทั้งเรื่องของการทำงานหลักนะคะที่บริษัทนะคะหรือว่าการทำงานเป็นฟรีแลนซ์ในที่ต่างๆเป็นต้น และอยากชวนมาพัฒนาศักยภาพด้านนี้กันด้วยนะคะ ทีนี้เฟิร์นเคยทำรายการ Learn Around 2 นักเรียนนอกนะคะให้กับช่อง True ปลูกปัญญา เป็นรายการที่ไปคุยกับนักเรียนในต่างแดนนะคะว่าเอ๊ะเขาสอนอย่างไรต่างจากการเรียนการสอนในเมืองไทยมากน้อยแค่ไหน ซึ่งมีประมาณสัก 20 episode แล้วเฟิร์นเลยคิดว่ามันน่าสนใจดี คือถ้าใครอยากดูก็ไป search ได้นะคะ Learn Around 2 นักเรียนนอก คือมันจบ season ไปแล้วแหละ เดี๋ยวปีนี้คงทำ season ที่ 3 นะคะ แต่ว่าครั้นว่าบางคนไม่อยากดูเนี่ยเฟิร์นก็จะมาเล่าให้ฟังละกันผ่านเนี่ยแหละ Pocket IDEA นะคะ วันนี้เนี่ยเป็นคิวของนักเรียนญี่ปุ่นนะคะว่าเอ๊ะคนญี่ปุ่นเขาสอนเด็กยังไง เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือวินัยค่อนข้างเป๊ะพอสมควรนะคะ เวลาไปญี่ปุ่นเนี่ยเด็กๆก็จะเดินเรียงแถวกันน่ารักเชียวนะคะ แล้วก็จะค่อนข้างเป็นระเบียบนะคะ ซึ่งมีสักประมาณ 4-5 อย่างที่สามารถสรุปได้จากห้องเรียนญี่ปุ่นนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เขาจะฝึกมารยาทก่อนเรียนรู้เรื่องอื่น คือชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาเชื่อว่าในช่วงวัยอนุบาลเด็กๆไม่จำเป็นต้องเรียนอะไรที่ยากหรือว่าท้าทายมากนักนะคะ แต่ว่าเขาจะเน้นอยู่ 5 เรื่องด้วยกัน 1 คือเรื่องมารยาทค่ะ 2 คือเขาจะสอนให้เด็กๆมีจิตใจอบอ้อมอารี คือรู้จักแบ่งปันนะคะ 3 คือให้รู้จักเห็นใจคนอื่น 4 คือเคารพคนอื่นด้วย และสุดท้ายต้องควบคุมตัวเองให้ได้ 5 เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณครูนะคะจะสอนเด็กๆในวัยอนุบาลนะคะ ไม่ได้สอนวิชาการหนักอะไรมากเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือประเด็นแรกประเด็นที่2คือเด็กเนี่ยเขาจะเรียนโดยการเน้นค้นคว้าวิเคราะห์แล้วก็ทำงานเป็นกลุ่มค่ะ คือการเรียนการสอนของห้องเรียนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเน้นการค้นคว้าแล้วก็อภิปรายนะคะ เพราะว่าเด็กญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะได้รับมอบหมายให้ทำงานเป็นทีมกันตั้งแต่เล็กๆและอย่างเช่นเขาจะมีงานให้ก็จะให้แต่ละคนเนี่ยไปทำรายงานเป็นกลุ่ม หลังจากนั้นเขาก็จะแบ่งงานกันทำนะคะ แล้วก็ทุกคนก็ต้องออกไป present หน้าห้องในเนื้อหาที่ตัวเองรับผิดชอบ ซึ่งคนที่มีประสบการณ์ก็เล่านะคะ บอกว่าในความเป็นจริงเนี่ยเวลาไป present หน้าห้องนอกเหนือจากให้เด็กเนี่ยได้กล้าแสดงออกแล้วนะคะ จะมีอีก2สิ่งตามมา 1 ก็คือไม่ว่าเด็กเก่งหรือเด็กไม่เก่งเนี่ยเขาก็จะมีเวลาเท่ากันในการทำ presentation ดังนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าเขาก็จะมีความเท่าเทียมเกิดขึ้น ส่วนประเด็นที่2ก็คือเมื่อเราได้ฟังเพื่อน present นะคะเราก็จะได้เห็น logic นะคะวิธีการคิดว่าทำไมเพื่อนถึง present แบบนี้แนวคิดหรือว่าไอเดียของเขาเป็นอย่างไรนะคะก็จะรู้จักเรียนรู้ในการฟังด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่คือประเด็นที่2แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีการสอบแบบกขคงนะคะหรือว่าแบบปรนัยส่วนใหญ่เขาจะเป็นการให้เขียนอธิบายมากกว่า ซึ่งการอธิบายเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเขาฟังเพื่อนๆนะคะว่าเอ๊ะแต่ละคนคิดยังไงเมื่อรวมกับความคิดของตัวเองเนี่ยก็จะเกิดเป็นความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาและถ้าคุณครูให้ไป อธิบายในหน้าห้องเรียนนะคะแล้วก็มีการถามคำถามเนี่ยแล้วนักเรียนตอบผิดเนี่ยนะคะห้องเรียนญี่ปุ่นเขาจะไม่พูดคำว่าผิดเด็ดขาดเขาจะให้เพื่อนๆในห้องเนี่ยช่วยกันลองหาคำตอบอื่นนะคะว่าเอ๊ะมีคำตอบอื่นนอกเหนือจากคำตอบนี้หรือเปล่าไหนลองช่วยเพื่อนคิดซิแบบนี้เป็นต้นนะคะก็จะทำให้ไม่เป็นการปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์หรือว่าทำให้เด็กๆเนี่ยกลัวการตอบคำถามแบบเนี้ยนะคะ ส่วนเรื่องที่3นะคะห้องเรียนญี่ปุ่นเขาจะกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้สิ่งที่ตัวเองสนใจค่ะคือเวลาช่วงวัยประถมนะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้วิชาพื้นฐานเท่าๆกันนะคะเช่นคณิตศาสตร์ศิลปะแบบนี้เป็นต้นแต่หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะให้เด็กเนี่ยไปเลือกสิ่งที่ตัวเองชอบหรือแม้แต่ขณะเรียนนะคะหรือว่าช่วงปิดเทอมเนี่ยเขาก็ให้เด็กๆมีอิสระในความคิดอย่างเช่นถ้าเขาเนี่ยให้เด็กเข้าห้องสมุดก็จะไม่ได้บังคับว่าจะต้องไปศึกษาเรื่องอะไรเป็นพิเศษจะเปิดกว้างให้เด็กศึกษาสิ่งที่ตัวเองสนใจหรือแม้แต่ช่วงปิดเทอมนะคะที่เขาจะให้การบ้านให้โจทย์เด็กไว้ก็จะไม่ได้บอกว่าต้องไปศึกษาเรื่อง A เรื่อง B เป็นพิเศษแต่ว่าจะให้โจทย์แบบกว้างๆเพื่อให้เด็กเนี่ยศึกษาเรื่องอะไรก็ได้ที่ตัวเองสนใจแบบไม่จำกัดเลยหลังจากนั้นพอเปิดเทอมก็เอาเรื่องนี้มา present ในห้องเรียนนะคะซึ่งก็จะทำให้เด็กญี่ปุ่นเองเนี่ยมีอิสระในการคิดแล้วก็สามารถต่อยอดสิ่งที่ตัวเองรักได้เป็นอย่างดีค่ะสุดท้ายนะคะคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะสอนให้เด็กๆรับผิดชอบต่อส่วนรวมคือช่วงกลางวันเนี่ยเด็กๆเขาจะแบ่งเวรกันไปให้บริการตักอาหารให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็จะรับประทานร่วมกับคุณครูค่ะเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างคุณครูกับนักเรียนส่วนเรื่องความสะอาดเนี่ยนะคะโรงเรียนญี่ปุ่นเขาก็ไม่มีนักการภารโรงนะคะเพิ่งทราบเหมือนกันเขาจะให้เด็กๆเนี่ยจัดเวรการทำความสะอาดห้องเรียนโรงอาหารหรือว่าขัดห้องน้ำนะคะคือแต่ละคนก็จะสลับกันทำไปนะคะก็จะทำงานเป็นทีมแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยและแน่นอนว่าเวลาเราได้ทำหน้าที่ไหนก็ตามนะคะเราก็จะเคารพงานของเรานั่นแปลว่าในอนาคตเมื่อเด็กญี่ปุ่นโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะเคารพงานที่คนอื่นทำเช่นเดียวกับที่เขาเคยทำนั่นเองเราเลยเห็นคนญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขาจะไม่ทิ้งขยะลงบนพื้นนะคะเขาก็จะเก็บไม่ว่าจะเป็นกระดาษทิชชู่หรือขยะในใส่กระเป๋าของเขาไว้แล้วก็ไปทิ้งในถังขยะที่ทำงานหรือที่บ้านของเขานะคะก็ถือว่าเป็นการฝึกตั้งแต่เด็กนะคะคือไม่ได้สอนด้วยการพูดแต่ว่าสอนด้วยการ ลงมือทำนะคะแล้วก็ปลูกจิตสำนึกตั้งแต่วัยเยาว์นั่นเองก็เลยเป็นสิ่งที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับห้องเรียนญี่ปุ่นนะคะว่า 1 ฝึกมารยาทก่อนเรียนรู้เรื่องอื่น 2 คือเน้นการเรียนแบบวิเคราะห์และทำงานเป็นกลุ่มนะคะ 3 คือกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้สิ่งที่ตัวเองสนใจและสุดท้ายคือรู้จักรับผิดชอบต่อส่วนรวมค่ะหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะกับการใช้แรงทำเงินที่นำมาฝากกันนะคะก็เริ่มตั้งแต่วัยเยาว์เลยเนาะส่วนพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่ในเรื่องอื่นๆนะคะก็จะสลับกันไปใช้แรงทำเงินกับให้เงินทำงานใน Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ